เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม มาละพี่น้องเลขลับล่างอย่างเดียวงวดวันที่1เมษายน 2568งวดวันที่16มีนาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าหลุด บ่มีจักตัวพี่น้องเลขวิ่ง เอาเพิ่นฝากมาขอโทษ FC ผิดหวังเลย ง่ายเงือบพี่น้องบ่มีจักตัว เอาแจ้งข่าว FC เด้อพี่น้องเด้อ FC ที่ถ่า สรุปเลขเดือนนั้นต้องถ่าเมื่อ วันที่30วันอาทิตย์วันที่30วันอาทิตย์เพิ่นได้อพี่น้อง ไปเอามาทุกอาจารย์ทุกสำนักจังสิสรุปได้เนาะพี่น้องเนาะ FC ทางอุดรเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเพิ่นดี เพิ่นได้นำได้ทั้งบนทั้งล่างไหมพี่น้อง เพิ่นจับเอานะ สุดสรุป เพิ่นก็โทรมาบอกเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นก็เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆว่าซั่นเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่พี่น้องนี่ เลขเข้าบนเข้าล่างแล้วเด้คันเฮาจับเอาตัวเด่นบ่มากก็จริง ตัวเด่นบ่มากก็จริงแต่ว่าตัวรองมันมาบนล่างนี่เห็นบ่พี่น้องนี่63 32เห็นบ่ ตัวเด่นมันมาเห็นบ่ ตัวเด่นบ่มาสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ งวดวันที่1มีนาตัวเด่นก็บ่มาเห็นบ่ มาตัวรอง54เห็นบ่พี่น้องนี่มาตัวรองเด้ บ่เคยหลุดจากงวดเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้บ่ได้เขียนแต่ว่า ให้ว่าบ่เคยหลุดจากงวดหลุดไป นี่ เห็นบ่ เลขเด่นมา ตัวรองก็มา เห็นบ่เอาตัวเด่นกับตัวรองมาจับใส่กันแล้วก็ เห็นบ่อันนี้ ก็มาบนล่างเลยเห็นบ่พี่น้อง มาบนล่างเลย บ่เคยหลุดจากงวดนี่ บ่ตัวเด่นมากกับตัวรองมา เห็นบ่ นี่61งวดบางหนึ่งอัน16มีนาเห็นบ่พี่น้องตัวรองมาหมดเลยมาทั้งบนมาทั้งล่างตัวเด่นบ่มาตัวเด่นบ่มาสองงวดนะ เห็นบ่ มาแต่ตัวรอง เดี๋ยวพี่น้องเฮาค่อยวันที่ FC ที่ถ่าเนาะ ต้องไปเอามาทุกอาจารย์ทุกสำนักก่อนวันที่30วันอาทิตย์พุ่นละพี่น้องจังสิได้สรุป FC ทางอุดรเพิ่นโทรมาขอบคุณเพิ่นได้บนได้ล่างนะพี่น้อง เพิ่นเอาเลขล่างมาจับใส่กันจับ อ๋อบ่แม่นเอาเลขล่างมาจับใส่กันพี่น้องบ่ผิดขอโทษ เพิ่นเอาตัวรองมาจับใส่กัน เพราะว่าเลขเด่นมาสองงวดแล้วเด้อพี่น้อง มาแต่ตัวรอง ทีนี้มาเบิ่งเลขลับ งวดมื้อนึงก็บ่เข้าหลุด
ลงเช้าแล้วมันเป็น
เมษา เสียงพัดลมดังมันห่อนเลย วิ่ง 3 3กับ8อันนี้คือล่างอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน เน้นที่3มาอยู่บ่พี่น้อง3คือสิมา3บ่ไปบ่ มา3บน3ล่างนะเด้ มา6 3 3 2เหรอ เพิ่นเด่น3นะพี่น้องเด้อเด่น3เพิ่นเด่น3ให้มา จับคู่30มักบ่พี่น้อง30 35 โอ้เลข1 81นะพี่น้องเด้อ81มักบ่พี่น้องมีตัวมักบ่ หลัก3หลัก8 84 8นี่เป็นตัวร่องเด้อพี่น้อง81 84นี่เป็นตัวร่อง เพิ่นเน้นติด3อยู่พี่น้องเลย30มากว่าพี่น้องโอ้ตัวบักเงี้ยว่บักใหญ่เมืองเกือง พี่น้องมากบ่ เลข แต่ว่าเฮาก็กลับไว้น้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮากลับไว้น้ำแน่ กลับไปน้ำแน่บังไว้น้ำแน่ เพิ่นมีตกกันให้มานำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีตกกันให้มานำ31เด้อพี่น้องเด้อตกกันของเพิ่น ตกกันของเพิ่นเป็น31งวดก่อนมันก็ให้ตกกันมา38ก็บ่เข้าดอกพี่น้อง เพิ่นให้ตกกันมาได้อพี่น้องเด้อ31กับ39เป็นตกกันได้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเฮาบ่มักค่ะ คือเฮาก็เอาแต่ ตัวเด่นเพิ่นนั่น อันนี้เป็นตกกันเพิ่นดอกเนี่ย ก็บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผมวันที่1เมษายนนี่ เลขลับล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮากลับตัวน้ำแน่ล่ะพี่น้อง เพิ่นให้วิ่ง3กับ8เพิ่นเน้น3 3อยู่ว่าพี่น้องมาอยู่บ่เอ้าเพิ่นให้จังใดก็มาจังซั่น30 35 81 84อันนี้ตกกันเพิ่นดอกพี่น้องนี่ถ้าบ่มักก็ผ่านได้ เฮาก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นนี่30กับ35นี่ ส่วนนั้นตกกันเพิ่นนี่ก็คือ31กับ39นะพี่น้องเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดตะขัดกับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้พี่น้องเด้อไม่ชอบก็ผ่านได้ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสุผู้สุคนเฮงๆเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม